ครับผมมีภารกิจสิมานำหาของดีอยู่ในป่าครับ นั่นก็คือว่าน ช้างผสมโขงครับผม ซึ่งเพิ่นบอกว่า ว่านชนิดนี้นะครับ เป็นว่านเมตตามหานิยมพกติดตัวไว้นี่จะเกิดความสิริมงคล มีโชคมีลาภเป็นมหานิยมครับ เพราะว่าผม เคยมาหาหน่อไม้อยู่แถวนี้แล้ว ผมไปเจอไว้ แต่ว่าบ่รู้ว่าปีนี้น้องจะมีคือเก่าบ่ครับ ไปครับ ตามมานะผมว่าจะได้ว่านตัวนี้ไปครอบครองครับ
มันอยู่น้ำลำธารสิวะ
มันก็มันอยู่น้ำโขดหินครับ แต่ว่าปีปีกายนี่ที่
โอ้
ที่มาหาเห็ดครับมาเห็นไว้ครับ เดี๋ยวขอล้างหน้าแป๊บนึงครับ
อืม
โอ้โห คือหลายๆท่านก็อาจสิบ่เชื่อนะครับว่า ภาษาหวานภาษาต้นไม้ซื้อมันจะมีฤทธิ์มีเดชหยังคันพี่น้องบ่เชื่อครับ เข้าไปเปิดหาใน Google หรือว่าใน YouTube ก็ได้นะครับเด้อพิมพ์คำว่าว่านช้างผสมโขงนี่ เจ้าสิฮู้จักเลยว่าสรรพคุณเพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยังครับ เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งต้องได้แน่นอนครับ แล้วผมจะเอาไป ติดโตผู้ละหัวครับ ผมเอาไปหลายครับ เพราะว่ามันเป็นของป่านะครับว่า
แม่น
ก็ต้องให้น้องนี่อยู่ตามธรรมชาติไปครับ นี่ครับเข้ากับสิยางเลาะลำธารไปครับ
เนาะ
ข้ามลำธารไป แต่ว่าหมองนี้ผมผมจะบอกได้ว่าอยู่หมองไหนครับ อ้าว เฮ้ยโชคดีครับพี่น้องครับ นั่นครับ นั่นครับ เจอแล้วครับ เจอแล้ว มาครับ มา มานี่
ใส่ใส่
มาครับ มา มา มา
เป็นต้นจังได
มาเลยครับ โอ้ย พี่น้องครับ ป้าตัว อุ้ยโชคดีครับครับ มาเจอน้องครับ นี่ครับ
โอ้นี่นี่นี่
ช้างผสมโขงครับผม นี่แหละครับคนบอกว่าว่านช้างผสมโขงครับผม
อยู่ถึงโขดหิน
นี่แม่นครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูดูลำต้นของน้องครับ
ปอด
นี่ครับ
นี่ครับนี่ครับ
อันนี้คือน้องเกิดใหม่นะครับ เห็นป่ะเนี่ยนี่นะครับ เนี่ย จะเป็นอย่างที่ครับ
อืม
เนี่ยเพิ่นบอกว่าเฮาอ่ะเอาหัวน้องเนี่ยครับ เนี่ย
เออเออ
พกติดตัวไว้ครับ
เคยเห็นอยู่ดิ
อ่า
ในกระถางในบ้านเขาตะกี้เคยเห็นอยู่
แม่นครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ขอครับ ผมจะขอ
อันนี้เป็น
อ่า เจ้าที่เจ้าฐานเพิ่นนะครับเนาะสาธุปู่เอ้ยลูกขอเอาว่านช้างผสมโขงนี่ ไปพกติดตัวได้เด้อปู่เอ้ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ย ขอให้มีโชคมีลาภเกิดความสิริมงคลกับลูกกับหลาน ให้เกิดเป็นเมตตามหานิยม ดังใจสมปรารถนาด้วยเถิดสาธ
สาธุเดุ้ อผู้ขาคือกันเด้อปู่ไอ้บ่าวไพศาล
เออครับ ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาไปผู้ละหัวนะครับบ่บ่เอาหลายนะครับ
ให้ช่องปังๆเมตตามหานิยมให้คนมาเบิ่งคลิปหลายๆแตก
เออ บ่บ่เอาหลายครับจะเอาผู้ละหัวนะครับ เพราะว่า ใช่ละ อันนี้